คุณณัฐกรก็อยากปรับโครงสร้างหนี้ค่ะท่านสมเกียรติคะ
คุณณัฐกรครับ
โอ้ครับผม
ครับครับฟังอยู่ครับ
โอเคนะท่านสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการใหญ่ธ.ก.ส.นะท่านเป็นโฆษกด้วย
อืม
ของคุณอยู่สาขาหนองหานเนาะแม่เอาที่ดินไปจำนองไว้10 กว่าปี20 ปีแล้วเนื้อที่30 ไร่นะครับคุณพ่อเสียชีวิตแล้วคุณพ่อน่าจะเป็นคนจดจำนองครับท่านสมเกียรติครับ
ครับครับครับ
ทีนี้ทางหนองหานเขาก็ติดต่อคุณแม่มาทีนี้แม่ก็ด้วยอายุมากแล้ว80
ครับ
กว่าแล้วด้วยมีลูกอยู่ 3 คน
ครับ ครับ
กรณีที่พ่อแม่ไปจำนองอายุมากแล้วก็ผู้จำนองเสียชีวิตนะครับกรณีนี้ท่านจะแนะนำทายาทลูกๆยังไงดีครับท่านครับในการแก้ปัญหานี้ก้อนนี้ครับเชิญเลยครับ
ครับผม เรียนคุณณัฐกรนะครับอย่างที่อาจารย์ถนอมได้ให้ข้อมูลไว้เนี่ยว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่นะเป็นลูกค้าที่หนองหานกันมานานพอสมควร ทีนี้ภาระหนี้สินนะต้นเงิน800,000นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนี่อยู่ประมาณสัก200,000เนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เองเนี่ยพนักงานนะจะติดต่อพูดคุยกับคุณยายเนี่ยก็คงลำบากคุณแม่อายุมากแล้ววันนี้ดีนะครับที่คุณณัฐกร คงเป็นความหวังของคุณแม่แล้วครับว่าจะเข้ามาเป็นทายาทอาจจะมาบริหารจัดการฉะนั้น ต้นเงินกับดอกเบี้ยเนี่ยเรามีโครงการนาทีทองนะครับคุณณัฐกรนะถ้าเราเน้นไม่ทราบว่าคุณณัฐกรอยู่ที่หนองหานหรือ มาหากินมาทำสัมมาชีพ
อยู่
ที่ต่างจังหวัดครับ
ที่หนองหานครับ
อยู่หนองหานอุดร
โอ้งั้นก็ดีเลยนะครับเนื่องจากว่าในเวลานะในรายการอาจจะมีเวลาค่อนข้างจำกัด เช่นกันเดี๋ยวนะก็จะมอบภารกิจนี้ให้ทาง ผู้บริหารหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่หนองหานลง นำข้อมูลต่างๆตลอดจนนะครับแนวทางการปรับปรุงโครงสร้างแล้วก็ถือว่าอาจจะถือโอกาสนี้ครั้งนี้เปลี่ยนตัวเอาทายาทมารับช่วงต่อนะครับว่าเนื่องจากว่าคุณแม่ก็อายุมากแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะดูในรายละเอียดที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ถ้าคุณณัฐกรเองอยู่หนองหานอยู่แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นลูกค้าธ.ก.ส.ยังครับ
ยังครับ
นั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับว่า แล้วปกติเนี่ยคุณณัฐกรดูแลคุณแม่อยู่แล้วนอกเหนือจากพี่น้องอีกสองท่านเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่าที่ดินที่เป็นหลักประกัน30ไร่เนี่ยไม่ใช่ว่าพอคุณณัฐกรมาที่ทั้งหมดเดี๋ยวพี่น้องก็จะกินแหนงแคลงใจกันอีกเรื่องนี้ก็ต้องทำความเข้าใจให้ชัดนะครับ ที่ดินแปลงดังกล่าวแล้วก็ ที่ดินที่จดจำนองไว้เนี่ย เนื้อที่30ไร่เนี่ยจำนวนกี่แปลงครับใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ครับ
แปลงเดียวครับของแม่คนเดียวยัง
แปลง อ๋อคุณแม่ใช่ไหมครับอันนี้ก็อย่างที่อาจารย์ถนอมแนะนำว่าถ้าพี่น้องนะได้คุยกันบ้างก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าถึงวันเจ้าหน้าที่ธ.ก.ส.ไปแล้วเปลี่ยนตัว
ไม่ได้แบ่งให้ลูกครับ
ให้คุณณัฐกรคนเดียวเดี๋ยวพี่น้องจะกินแหนงแข่งใจกันอีกว่า30ไร่
อืม
แต่คุณณัฐกรจะเป็นคนดูแลเองนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างที่นะทางจอทีวีบอกไว้เนี่ยนะครับนี่คือรายละเอียดสำคัญของโครงการนาทีทองนะซึ่งทำเพื่อจะลดดอกเบี้ยลดภาระสู้ภัยโควิดนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะไปแนะนำคุณณัฐกรก็ขออนุญาตนำเรียน
ค่ะ
วิทย์หนอมกับคุณจิมมี่ผ่านทางรายการด้วยนะครับว่าช่วงนี้นะครับเจอเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องดีที่สุดแล้วก็รับข้อมูล
ครับ
ค่ะ
ที่ถูกต้องไปประกอบการตัดสินใจครับท่านครับ
อืม
ครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราส่งข้อมูลของคุณณัฐกรให้กับทางท่านสมเกียรติประสานทางสาขาหนองหานจะได้คุยกันเรื่องนี้นะพี่ณัฐกรอย่างที่บอกนะครับ
ครับครับ
พี่น้องคุยกันด้วยพี่น้องรีบคุยกันพอได้คุยปั๊บพอเป็นแนวทางปั๊บก็เจ้าหน้าที่ลงไปพบปั๊บก็จะได้คุยกันได้ง่ายๆเลยนะ
อืมใช่ใช่ค่ะ อืม
ครับ
โอเคพอใจนะครับ
ครับครับเข้าใจครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ